สบายดีไม่นด้สขาพี่น้องมาเห็ดขนมมันต้นเนาะสำหรับสู้แล้วพี่เนฮนธรมมาตามมาสมกันมึงเลยเห็ดขนมมันต้นหกักกะสมีหมันต้นแบบนี้เนาะพี่นนอะคอยใส่อันกิโลหนึ่งเฮนี้รมก็สโปกเปลือกมันเนาะเอใส่กลางหากัออกกะโอองเนาะพี่นนองเส้นเครกลางมันนะหลังจากนั้นหกักกะตัดเห็ดเป็นต้นนน้อยเนาะ วันนี้เัากระสับไปล้างเนาะเดี๋ยวล้างเอาตัวมันเปื้อนออกพี่เนาะวันนี้เัากระเอาไปไปบดเนาะเราจะบดให้อันมันมันมุนละเอียดน้อยนึงเนาะเราจึงเอาน้ำตาลกับกะทิลงในเมื่อเราบดมันมันมุนละเอียดประมาณนี้เนาะเาก็ใส่น้ำตาลกับกะทิลงไปน้ำตาลไม่ค่อยใส่ส่งร้อยกัมเนาะพี่เนาะถ้าว่ามีน้ำตาลอ้อยก็แนะนำให้ใส่น้ำตาลอ้อยเนาะมันก็สิ หอมพี่นนอะข่อยบ่มีมือน,นี้มักหวานเพิ่มได้เนาะแล้วก็ใส่เกลือลงไปเกลือในี่ใส่อันนึ่งบวงกาแฟเนาะส่วนตัวนี้ก็เซม่นกะทิเนาะกะทินี่ค่อยใส่อันสองกระป๋องืะว่าหนะ้าร้อยมิลลิลิตรเนาะถ้าว่าบ่มีบ่กินบ่ใส่ก็ได้เนาะใส่สน้ำแทนก็นได้เด้อมาสิบดือว่าปัน้นโตเนาะจนมันมุนละเอียดดีนะ ในเมื่อเราบดมุนละเอียดได้ดีบบนี้ก็ได้แล้วเนาะกลับไปทอกใส่พิมพ์แบบนี้เนาะหอมหอมพี่เนะนาะแล้วก็ชันๆแบบนี้เนาะให้แป้งมันเสมอกันพี่เนาะให้มันเพียงนะบันนี้ก็เอาไปนึ่งเลยหา่าวิใช้เวลานึ่งประมาณอ่าสี่สิบนาทีเนาะเ่าจะนึ่งได้ไฟแห้งแล้วนึ่งจนมันสุกคล้วพี่เนาะเดี๋ยวจังนะจึงกลับมาเบิ่งกันอีกในเมื่อเราทาให้มันต้นห่าสุกเ่ากไปสมาคูดอันมะพร้าวเนาะพี่เนาะ แล้วก็คูดพอหอ่อซีใสและพี่น้องบ่ต้องคูดลาย,ยคูดบะหมดคูดเข่งนึงพอก่นอนเฮาจะไปนึ่งหอซหยเกลือใส่น้อยหนึ่งเนาะหอยเกลือลงไปแบบนี้พี่น้องบ่ต้องใส่ลายเนาะแล้วก็ไปนึ่งเอาไปนึ่งแบบนี้เขาจึงอันเก็บไว้ได้ดนพี่น้องถ้าว่าเฮาบปนึ่งมันกับิบ,บูดไว้เนะาะมะพร้าวนึ่งโมดนดอกพี่น้องประมาณ2-3สนาทีนี่แหละในเมื่อเขาหนึ่งครบได้เวลาแั้นีนี็ปิดไฟแล้วเนาะแล้วก็ปอาไท้ทาให้มันเขาสุกเนาะ เมื่อข้าวหนึ่งสี่สิบนาทีผ่านไปเห็นบ่พี่นนองมันห่อมันสุกได้ละถ้าว่าหาอยากคู้ว่ามันห่อสุกบ่สุกเนาะก็เอาอันไม้ทู่หรือว่าอันเอาซ่อมีอย่างก็ได้เนาะไปจิ้มแบบนี้เห็นบ่มันอันมันมันใส่แบบนี้ถือว่าสุกได้แล้วเนาะมันเป็นแป้งแบบนี้นะถือว่าได้บรรยากาศปิดไฟเลยแลละก็ป่าไว้ให้มันเย็นแล้วจึงปาดเนาะก่อนเขาสเอาขนมลงถาดเ่าก็สีหุยอันมัพร้าแถวหนึ่งไววเนาะมันจึงบ่ติดถาดพี่น้อะ เห็นบ่พี่น้องถ้าว่าเฮาอป่าไว้ให้มันเย็นเฮากัสิปาดออกง่ายแบบนี้เนาะปาดหิดเป็นต้นต่ําเขามักเนาะพี่น้องสิเหิดแบบใดก็ได้เห็นบ่พี่น้องถ้าว่าเฮาป่าไว้มันเย็นมันก็สิปาดง่ายแบบนี้อันสิบบติดมีดนะพี่น้องแล้วก็สิบบติดมือเฮาอีกแล้วก็หยอันมักผาใส่เนาะปาดแบบใดก็ได้เด้อนุ่มๆพี่น้องต่อไปหากห้อยอันมักเผาลงไปเนาะในยเมื่อเฮาคุกมักเผาใส่หาก กินได้เลยเนาะบังพี่เนาะอือืแซ่บพี่เนาะนุ่มๆอืมแบบแบบเหนียวไม่ได้ใส่แป้งพี่เนาะมันสดๆเลยหอมกะทิหวานกำลังพอดีพี่เนาะแซบบ่บลองไปเหตุกินมืองได้พี่เนาะ แบบค้องหวานแบบบ้านๆเนาะเซบสำหรับวันนี้ข้าพี่กอรพบกันในคลิปต่ตอไปทํามก,ก็กดไลค์ทิกแจกกกดแชร์ให้ได้เดอเ้อสนุกลหบ๊ายบาย